ซี เอ็น ซี นะครับ มาพร้อมข้องอสแตนเลสจี้ลาย ประกับเร่งเดิมบิดมันไม่ติดมือ เปลี่ยนประกับเร่งแต่งบิดติดมือมันๆดีกว่า เป็นประกับเร่ง rm มินิ งานมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับ มีเงินด้านแล้วก็สีดำเงา นะครับ มา สอง สีด้วยกัน พร้อมข้องอสแตนเลสจี้ลาย แล้วก็มีประกับมีปลอกแฮนด์ มาด้วยนะครับ นิ่มๆเลยน็อตข้องอสแตนเลสจี้ลายนะครับ เกลียวด้านในจะเป็นเกลียวทองเหลืองนะครับ เนี่ย ก็เหมาะสำหรับ รถที่ใช้สายคันเร่งเดี่ยวนะครับ แล้วก็เรือนลิ้นเร่งแต่งที่ใช้สายคันเร่งเดี่ยวนะครับ รถในตระกูลเวฟที่ใส่เรือนลิ้นเร่งที่เป็นสายคันเร่งเดี่ยวนะครับ ใช้ได้หมดทุกรุ่นเลยนะสองจังหวะก็ใช้ได้นะครับ พวกคาบูนะครับ แดด แอล เอส นะฮะ KR Victor Serpico พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับไอออโต้อย่างเช่นพวก Mio Nouvo ซี เอ็กซ์